อันนี้ก็จะเป็น Garmin Fenix 5X นะฮะ เพิ่งเคลมจากศูนย์มาเลย วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยมัน 2 วันแล้วนะ ได้มาแต่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ของใหม่เอี่ยม ยังไม่ได้ใช้งานนะ อันนี้เครื่องแล้วก็สายแท้เลยนะครับ แล้วก็แถมอีก 2 เส้นนะ แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็มีใบนะครับ ใบรับรองจากศูนย์เลยครับ GIS สภาพเครื่องสวยครับมัน ของใหม่ยังไม่ได้ใช้อ่ะอันนี้ติด พลาสติกไว้เลยนะหน้าผมไม่อยากแกะ กดให้ดูว่าใช้ได้นะ Heart rate heart rate อันนี้เพิ่งชาร์จได้เต็มร้อยเลยนะครับตะกี้นี้ เครื่องได้มานะเพิ่งได้มา จากศูนย์ใหม่ๆเลยเคลมสดๆของใหม่ๆยังไม่เคยใช้งานนะอันนี้เอามาชาร์จนะ ก็ ชาร์จได้ปกติครับตอนนี้ ชาร์จได้นะครับนี่ชาร์จได้ ฟิล์มยังไม่แกะนะครับ ของใหม่ครับของใหม่เลยส่งมาจากนอกเลย จากศูนย์